บัติของชาติและประชาชน ก็กลายเป็นว่าเป็นสมบัติของ ทุนสามานไป ก็กลับมาทำให้ความเดือดร้อนสู่ประชาชน นะครับเราต้องใช้น้ำมันแพง เราต้องใช้แก๊สแพง ขึ้นกันทุกวันทุกวันอย่างนี้ ทุกเดือนข้าวแกงก็จะแพงนะครับเชิญคุณหมอบอกรายละเอียดต่อเลยครับ
ไฟฟ้าด้วย ไฟฟ้าก็แพงด้วยค่ะคือวันนี้จะรายงานความคืบหน้าอย่างนี้ค่ะหลังจากที่เราได้มอบหมายจากหลวงปู่นะคะวันนี้ก็ได้สำเร็จเรียบร้อยนะคะก็ได้ฟังกันมา หลายรอบในหมู่ของคณะกรรมการและก็ผู้ที่มีความรู้ทางด้านพลังงานและก็กฎหมายนะคะก็ฉบับนี้ก็จะมีร่างแผนแม่บทของ สภาพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนแห่งราชอาณาจักรไทยแล้วก็มีร่างพรบนะคะสภาพลังงาน และทรัพยากรธรรมชาติแห่งราชอาณาจักรไทยรวมถึง ร่างรัฐธรรมนูญนะคะฉบับรัฐสวัสดิการนะคะพี่น้องคะถ้าท่านได้อ่านร่างรัฐธรรมนูญนี้นะคะจะเห็นว่า ประชาชนได้รับความเป็นธรรมอย่างยิ่งเลยนะคะเรื่องการแจกที่ดินทำกินเรื่องทรัพยากรนะคะเช่นยกตัวอย่างนะคะทรัพยากรของ ชุมชนใดหรือแหล่งใดเนี่ย ชุมชนในพื้นที่นั้นมีกรรมสิทธิ์แล้วก็จะต้องแบ่งผลประโยชน์ให้กับรัฐอย่างน้อย 80% นะคะจากปัจจุบันเราได้แค่ 10-30% นะคะอันนี้คืออีกเยอะแยะถ้าท่านได้อ่านนะคะเดี๋ยวจะขึ้น ของเว็บไซต์และส่วนหนึ่งคิดว่าในอนาคตหลวงปู่ก็คงขึ้นเว็บไซต์ให้ท่านได้ดูนะคะรายละเอียดมีเยอะมากร้อยกว่านะ <laughs> ค่ะแล้วก็ในวันนี้เราก็ได้มาให้เอามาให้หลวงปู่นะคะอาจจะ ในอนาคตหลวงปู่อาจจะท่านอาจจะทำยังไงก็เรียนก็ยังไม่ทราบยังไงต่อนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาชี้แจงว่า ในนี้มีกรอบอะไรบ้างเดี๋ยวจะเชิญ ดร.เฉลิมเกียรติช่วยชี้แจงหน่อยนะคะ
ครับสำหรับการทำร่างแผนแม่บทนะครับเราตีกรอบของ ขอบเขตของสภาพลังงานและทรัพยากรแห่งชาติเนี่ยออกเป็น3หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับสิ่งที่เราจะมองก็คืออันที่1คือเราจะมองกันที่พลังงานจากปิโตรเลียม นะครับเป็นพลังงาน
ปิโตรเลียมชาวบ้านหมายถึงว่า
ปิโตรเลียมหรือซึ่งรวมหมายถึงน้ำมันดิบ
น้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะทีเดี๋ยวปิโตรเลียมชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจค่ะ
นะแล้วก็ ครับ เป็นน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับอันนี้คือกรอบที่1กรอบที่2เนี่ยเราจะมองถึงพลังงานหมุนเวียนนะครับคือพลังงานหมุนเวียนนะมันเป็นพลังงานทางเลือกที่ เราสามารถที่จะใช้ทดแทนพลังงานจาก น้ำมันดิบแล้วก็แก๊สธรรมชาติต่อไปซึ่งผมว่าเป็นพลังงานที่มีอนาคตอย่างมากมายนะครับเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศทางเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นวัตถุดิบเหลือทิ้งจากทางการเกษตรเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานหมุนเวียนได้นะครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะพลังงานหมุนเวียนมีอะไรบ้างที่พี่น้องเห็นอยู่ชัดๆนะคะ
ครับ
หลายอย่างเลยนะคะประเทศไทยเราเชิญนะคะ
ครับอย่างเช่นไบโอดีเซลที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้ทดแทนในเครื่องจักรทางการเกษตรของเรานะครับ
จากขี้หมู ที่มูลคอกวัวอะไรเงี้ยนะคะ
ครับเราก็นำมาหรือไม่ก็จะเป็นพวก ขี้หมูนี้อันนี้เอามาทำเป็นแก๊สก็ได้นะครับเป็นแก๊สที่เราเอามาใช้ในการหุงต้มหรือเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับเราสามารถที่จะมาผลิตเป็นเอทานอลได้นะครับ
แล้วก็ยังมีพลังงานลม
ลมแสงแดด
แสงแดด นะคะแล้วก็มีอะไรอีกจ้ะ
เป็นพลังงานน้ำอย่างนี้ก็ยังใช้ได้เป็นพลังงานความร้อนใต้พิภพอันนี้เราก็สามารถทำมาใช้ได้
เดี๋ยวนี้เขามีปลูกพืชพลังงานหมุนเวียนด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างสาหร่ายนะครับเรามีการวิเคราะห์วิจัยในการที่จะนำเลี้ยงสาหร่ายสาหร่ายเป็นพืชที่โตเร็วมากครับแล้วก็สาหร่ายเนี่ยมีปริมาณน้ำมันดีเซลเนี่ยในตัวของสาหร่ายเนี่ยเยอะ
ที่เราจะต้องร่างสนับสนุนอันนี้เพราะว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่าน้ำมันใต้ดินเราเนี่ยจะมีความยั่งยืนแค่ไหนนะคะแต่ว่าในบนดินเราเนี่ยมันมีอยู่ทุกวันทั้งแดดทั้งน้ำทั้งลมอะไรเงี้ยนะคะรวมถึงพืชที่เราสามารถปลูกขึ้นมาได้ใช่ไหมคะเราก็เลยร่างอันนี้ขึ้นมาแล้วหลวงปู่ก็เน้นมากในเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะพลังงานหมุนเวียนเนี่ยค่ะ
ครับแล้วขอบข่ายที่เรามองเอาไว้ก็คือถ้าเกิดเราผลิตแล้วเนี่ยยังไม่มีกฎหมายเลยนะที่จะให้เราสามารถที่จะขายหรือจำหน่ายจ่ายแจกให้กับ คนใช้ทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาที่เรามองก็คือถ้าเกิดเราผลิตไบโอดีเซลได้นะอาจจะผ่านทางด้านสหกรณ์ เราต้องขายได้ครับขายรวมตัวกันใช้น้ำมันพืชใช้แล้วอะไรเนี่ยมาผลิตเป็นไบโอดีเซลแล้วถ้าเราขายในชุมชนของเราผ่านทางสหกรณ์เนี่ยมันก็จะเป็นการเผยแพร่แล้วก็ใช้วัตถุดิบทางการเกษตรของเราแล้วก็เพิ่มรายได้ของเกษตรกรได้นะครับ ส่วนที่3ที่สภาพลังงานจะครอบคลุมก็คือทางทรัพยากรธรรมชาติอันนี้เราจะมองไปที่พวกแหล่งแร่ที่สำคัญตอนนี้ก็คือเรามีทองคำนะครับเรามีทองคำแต่สิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันเนี่ยประชาชนไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยจากการที่เรามีเหมืองแร่ทองคำ
รู้แต่ว่าทองคำสวิสแต่ว่า
มีแต่ทองคำ
สวิสแต่ว่าขุดในประเทศไทย
ครับเป็นทองคำที่ขุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าเราใช้ระบบสัมปทานครับคุณหมอพอใช้ระบบสัมปทานเนี่ยพอเราให้สัมปทานปั๊บทองคำเป็นของเขาครับไม่ใช่ของเราเราได้ค่าภาคหลวงแร่เล็กๆน้อยๆ
คืออยากอธิบายเรื่องสัมปทานนิดหน่อยนะคะอาจารย์ก็คือว่าเรื่องถ้าสมมติเราให้สัมปทานหมายถึงว่าทุกอย่างทั้งหมดนั้นเป็นของเขาเช่นเหมืองแร่ทองคำแร่น้ำมันใต้ดินอะไรเงี้ยทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลยนะคะเขาจะขุดเท่าไหร่ตอนนี้ประชาชนไม่สามารถไปร่วมตรวจสอบได้นะคะตอนนี้เราจะมาร่างเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตคือเดิมเราให้สัมปทานคือยกไปให้เขาเลยเหมือนที่หม่อมกรได้อธิบายก็คือสวนมะม่วงของเราแต่ยกให้เขาหมดเลยออกผลเท่าไหร่เขาเก็บเกี่ยวเท่าไหร่ไม่รู้เขาแบ่งให้เราแค่ 15% ประมาณนั้นนะคะแต่ตอนนี้ในร่างนี้เราจะร่างเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตหมายความว่าสวนนั้นยังเป็นของเราเข้ามาช่วยขุดเข้ามาช่วยสำรวจอะไรนี้ก็ขุดได้เท่าไหร่เราเอามาก่อนแล้วจะแบ่งให้เขากี่เปอร์เซ็นต์เช่น 10 15% ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับพี่น้องคิดง่ายๆนะครับทางใต้เนี่ยในเรื่องกรีดยางนะครับลักษณะเดียวกันเจ้าของโรง ที่เป็นไร่ยางพารานะครับ ไม่ได้ทำเองก็คือจ้างคนมาแต่แบ่งปันกันแต่ยางนั้นยังเป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองไว้ก็คือตรงนี้นะครับที่เราจะเข้ามาดูแล ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาตินอกจากทองแล้วยังมีแร่ธาตุอย่างอื่นที่เป็นยุทธปัจจัย นะครับหลายๆชนิดเลยนะครับที่
เช่นอาจารย์ ลิกไนท์
เท่า อันที่หนึ่งคือลิกไนท์ที่เราเห็นชัดก็คือลิกไนท์ที่แม่เมาะเรามีลิกไนท์มากนะครับที่แม่เมาะแต่ประเด็นคืออะไรทราบไหมครับ
ค่ะ
ปัญหามลภาวะครับคือคนขุดเนี่ยเขาไม่อยากจะเพิ่มค่าใช้จ่ายในการกำจัดเรามีสารอยู่ตัวหนึ่งครับในลิกไนท์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพคน
ค่ะ
คือสารกำมะถันครับ จะเห็นว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยจะมีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเป็นอย่างมากเลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือความไม่ใส่ใจของจะว่าภาครัฐก็น่าจะเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าขุดมาแล้วใช้ในการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าแต่ไม่ยอมกำจัดกำมะถันที่เกิดขึ้นจากการผลิต ตรงนี้
ค่ะก็มันมีอีกหลายหลายปัญหาและก็หลายเหตุผลที่เรายังไม่มีส่วนร่วมในการ ร่วมจัดการนะคะในปัญหามลภาวะแล้วก็การ ใช้ประโยชน์จากแร่ธาตุไม่ทราบคุณบรรยงมีอะไรคะ
ครับก็จะขอเสริมอย่างนี้นะครับ จริงๆก็อยู่ในอำนาจของรัฐ อย่างกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย ถ้าเราจะดูแลประชาชน ไม่ใช่เอาแต่ได้ว่าเราต้องการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างที่ดร.พูดไปเราไปดูผลกระทบ ถ้าเราดูทั่วถึงเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ไฟมาใช้ ซึ่งแก๊ส LPG เนี่ย เอามาใช้กับไฟฟ้าตั้ง 70% ทั้งที่ดินน้ำลมไฟของเรานี่สามารถจะผลิตได้ อย่างภูฏานเนี่ยเอาน้ำมาผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็ขายให้ปากีสถานภูฏานนี่มีเงินเลี้ยงคนทั้งประเทศเลยนะครับรักษาฟรีบินมารักษาที่เมืองไทยด้วยโรงพยาบาลดีๆภูฏานมาเลย ก็จะบอกว่า พลังงานทดแทนเนี่ยนอกจากที่ดร.พูดแล้วมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือขยะ นะครับกองขยะมหาศาลที่ไฟลุกไฟไหม้อะไรพวกนี้ ถ้ารัฐรู้จักจัดการ เอาขยะเปียกก็มาทำแก๊สนะครับ ขยะแห้ง ถุงพลาสติกแยกออกมายังทำน้ำมันได้อีกขยะเนี่ยเราสามารถใช้ได้อีก1 ใน 3ของการที่จะมาผลิตพลังงาน ถ้าเรามีพลังงานบนดินถึงเรียกว่าพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานที่เอามาทดแทนได้อย่างนี้ เราผิดกระแสไฟฟ้า นะครับ ถ้าเราผิดสัก1แม็กเนี่ยถ้าเป็นเอกชนทำซึ่งผมก็ทำมาแล้ว โรงงานหนึ่งก็ประมาณ25 ล้านถึง40 ล้าน ถ้าเป็นใช้ระบบ boiler นะครับ คือใช้ ขยะเผาต้มน้ำแล้วก็ไปปั่นไฟฟ้าก็จะประมาณสัก 40-50 ล้านนะครับ แต่ว่ารัฐบาลเวลาก็พูดจริง จะสร้างโรงไฟฟ้าในแม็กหนึ่งก็พูดกัน100 ล้าน อย่างหญ้าเนเปียนี่ก็ มาซื้อที่ดินปลูกซึ่งแพงกว่าปกติ 3-4 เท่าตัว เพราะฉะนั้น สติปัญญา พวกเรา คิดว่าไม่น้อยกว่า คณะทำงานหรือข้าราชการหรือใครก็แล้วแต่ที่มาคุมเรื่องพลังงาน เรามั่นใจ และเรามีความบริสุทธิ์ใจ จะทำเพื่อพี่น้องประชาชน ไม่ต้องไปกลัวที่เขาขู่ว่าเดี๋ยวไฟฟ้าจะไม่มีใช้ แล้วเราก็จะต่อต้านซึ่งคุณหมอกมลพันธ์กับพวกผมเนี่ยก็ไปต่อต้านเรื่องค่า FT กันมาอย่างหัวชนฝานะครับแต่เขาก็อ้างว่าแก๊สขึ้นเขาก็ต้องขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟแต่ต้นลม คือแก๊สเราจะไม่ให้ขึ้น หลวงปู่ก็ส่งพวกเราไปเจรจากับเขาแล้วแต่เรามานั่งทำพิมพ์เขียว ต้องไปทวงสัญญานะครับคือจริงๆถ้ามาพูดกันตามตัวเลขที่หมอพูดไปว่าเรามีแก๊สและน้ำมันของเราเองในประเทศเกือบพอใช้ ตัวเลขมันกลับกันครับ ทางตัวเลขของราชการเขาก็บอกว่ามีในประเทศ 20% สั่งเข้า 80 แต่พวกผม พูด 80 กลับกันว่าเรามี 80 แล้วก็ นำเข้าซะ 20 แต่บางคนรู้มากกว่าที่พวกเรารู้อีก เขาบอกว่าตัวเลขมันไปขึ้นที่ต่างประเทศอ่ะ น้ำมันเราเหลือเฟือเพราะส่งขายต่างประเทศ 70-80 เพราะฉะนั้นเรามีเต็มร้อยถ้าเรามีเต็มร้อย เราไม่จำเป็นน้ำมันจะต้องไปขาย 40-50 เลยครับท่านรู้ไหมว่าทุกประเทศที่เขามี น้ำมันเขาขายกัน7 บาทถึง10 บาท แก๊สที่เขามีเองซึ่งเรามีแน่นอนเรื่องแก๊สเพราะว่าผมนั่ง ดูตัวเลขกับกระทรวงพลังงานมาหลายรอบเรามีที่ เป็นทรัพยากรของเรา มันมี3แหล่งนะครับ ทรัพยากรของเราก็ไปสู่โรงแยกแก๊ส จากน้ำมันดิบก็ไปสู่โรงกลั่น แล้วก็นำเข้า ไอการนำเข้า 20% ของ ราคาที่เราส่งเข้ามานั้นแทนที่ว่า ไอ้ผู้ที่มีรายได้เช่นการปิโตรเคมี ซึ่งเป็นบริษัทลูกของปตท. จะต้องรับราคาตัวนั้นไป ซึ่งเขาพูดมาว่าตั้ง ตันละ900 กว่าซึ่งก็ประมาณ30 บาทแต่การปิโตรเคมีไปใช้16 บาท พวกเราซิ ซึ่งจะต้องใช้ก๊าซธรรมชาติของเราเอง ก็ประมาณ9 บาท 10 บาทเท่านั้น และถ้าไม่ต้องมาขนส่งไม่ต้องมาขึ้น สถานีไม่ต้องร้านค้าไปขาย จีนต่อไปถึงครัวเรือนเลย3 บาทเองครับถ้าเราใช้แก๊ส3 บาท 6 บาท 9 บาทชีวิตเราจะมีความสุข วันนี้เราแก๊ส ที่เขาบอกเราว่า ลิตรละ13 บาท14 15ที่กำลังจะขึ้นเนี่ยแต่แท้ที่จริงอ่ะกิโลหนึ่ง23 24แล้วครับสุทธิก็24 บาทกว่าซึ่งมันจะทำให้ข้าวแกงแพงนะครับนี่คือเป็นต้นทุนเป็นสายเลือดเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พวกเราค้นคิดเนี่ย เราจะนำ ความรู้ แล้วก็จะสรุปเป็นพิมพ์เขียวเดี๋ยวสุดท้ายผมจะสรุปสุดท้ายให้ฟังไอ้นี่เล่าเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อมูลก่อนเชิญคุณหมอต่อครับ
ค่ะคือจริงๆเมื่อกี้จะแทรกคุณบรรยงนิดหนึ่งนะคะคือแก๊สธรรมชาติที่คุณบรรยงบอกว่านำเข้าคือข้อมูลเท็จจริงคือจริงๆแล้วพอใช้ในประเทศถ้าพวกอุตสาหกรรมไม่มาเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ในการทำธุรกิจของเขานะปิโตรเคมีเช่นอย่างที่ว่านี่ปิโตรเคมีคืออะไรพี่น้องเข้าใจไหมคะปิโตรเคมีคือพวกผลิตพลาสติกนะคะเคมีภัณฑ์พวกสเปรย์พวกอะไรทั้งหลายก็คือมาจากแก๊สหุงต้มที่พวกเราใช้อยู่นะจริงๆรายละเอียดเรื่องของการหมกเม็ดของเรื่องแก๊สหุงต้มเนี่ยนะคะ มันยังมีอีกเยอะอยู่ในนี้หมดเลยนะแต่วันนี้เรียนอยากจะเสนอแนวทางเรื่องในเล่มนี้ก่อนว่า ในเนี้ยเรามีบรรจุอะไรไว้บ้างนะคะคืออย่างที่เขียนไว้ในนี้นะก็จะพูดถึงเรื่องของสภาพปัญหาเช่นสภาพปัญหาอะไรบ้างปัญหาคือเรื่องของการมีผลประโยชน์ทับซ้อนของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งทุกคนคงทราบแล้วนะคะว่าปลัด หรือ เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพลังงานไปเป็น กรรมการในบริษัทเอกชนได้โบนัสอะไรต่างๆซึ่ง ส่วนนี้มันก็มาจากเรื่องของการร่างกฎหมายโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็ผู้ปกครองมาหลายยุคหลายสมัยแล้วล่ะนะแต่ยังไม่มีใครแก้แล้วก็เอื้ออำนวยให้เขาได้ประโยชน์ในบริษัทเอกชนมากขึ้นนะคะอย่างที่เราทราบกันอยู่อันที่สองเรื่องสภาพปัญหาก็คือโครงสร้างราคาพลังงานเมื่อกี้คุณบรรยงพูดหน่อยนะคะว่าต่างประเทศขาย5 บาท 7 บาทนะคะอย่างบรูไน อย่างซาอุอย่าง โอมานอะไรเงี้ยแต่ประเทศไทยเราขายถึง 40 ถึง 5 ถึง 49 บาทแต่ตอนนี้นะคะ จริงๆราคาตลาดโลกตอนนี้ก็ประมาณ 19 ถึง 20 บาทนะคะ รวมภาษีของเราประมาณ 10 บาทนะคะต่อลิตรนะคะ ส่วนกองทุนยังไม่พูดนะคะก็คือภาษีต่างๆภาษีท้องถิ่นภาษีสรรพสามิตภาษีต่างๆนี่10 บาทต่อลิตรนะที่พี่น้องใช้ราคา48 บาทตอนนี้นะคะ เหลืออีกประมาณ 10 ถึง 15 บาทมันไปอยู่ตรงไหนนั่นคือ การฉ้อฉลนะเป็นโครงสร้างราคาพลังงานที่ฉ้อฉลของเรานะคะนี่เรื่องพูดถึงเรื่อง โครงสร้างราคาที่ไม่เป็นธรรมนะคะรวมถึงปัญหาเรื่อง การดำเนินธุรกิจที่หมกเม็ดอย่างที่ว่าเอาแก๊ส LPG ไป ทำเป็นเม็ดพลาสติกเคมีภัณฑ์คือพี่น้องเข้าใจไหมคะว่าเมื่อ ก่อนปี 51 นะคะ 2551 นะคะ แก๊สหุงต้มของเรานะคะมีการส่งออกไปด้วยค่ะแต่ปรากฏว่าหลังปี 51 52 เนี่ยกลับต้องนำเข้าและก็นำเข้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เพราะว่าการเติบโตของธุรกิจปิโตรเคมีซึ่งกำไรมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้องทุกปีถ้าสมมติว่าใครที่ดู รายงานในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะบริษัท PTTGC คือ PTT Global Chemical ค่ะ กำไรเมื่อ ปี 54 นะคะประมาณ 3,000 กว่าล้านนะคะ2,000 กว่าล้านพอปี 55 นะคะกำไรเป็นหมื่นเลยนะคะเป็นหมื่นล้านนะแต่เขาก็อ้างว่าควบรวมแต่ควบรวมนี่มันก็ มาควบรวมตอนปลายปีแล้วก็ปี 56 อีกก็เป็นหมื่นล้านเหมือนกันเห็นไหมฮะก้าวกระโดดมากแล้วมีปัญหาเรื่องของธุรกิจปิโตรเคมีเป็นปัญหาที่คือเอกชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐสร้างนโยบายให้ตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์ต้นทุนต่ำแต่ผลักภาระทั้งหมดนี่มาให้ประชาชนทั้งหมดเลยนะคะกองทุนน้ำมันอย่างที่เบนซีน 95% เนี่ยเบนซีน 95 เนี่ย ใครที่ใช้ 48 บาท 10 บาทนั้นนะเอาเงินไปให้กองทุนน้ำมันที่เอาไปชดเชยให้กับปตท.และโรงกลั่นที่อ้างว่านำเข้าแก๊ส LPG ซึ่งแก๊ส LPG นี่จริงๆถ้าเราใช้เราบอกแล้วว่าเราเพียงพอใช่ไหมคะแต่ว่าปิโตรเคมีมาแย่งใช้เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่พอไงฮะแล้วก็เอาของเราเนี่ยไปโปะแต่พวกเขาเองนะคะปิโตรเคมีจ่ายกองทุนแค่1 บาทแต่ประชาชนและอุตสาหกรรมทั่วไปจ่ายถึง 3 ถึง 12 บาท ต่อกิโลกรัมเห็นไหมคะเป็นการโครงสร้างที่หมกเม็ดราคาน้ำมันนะคะรวมถึงนะคะสภาพปัญหาของเราก็คือ ในแหล่งปิโตรเลียมทั้งหลายนะที่ขุดเจาะเราได้ค่าสัมปทานต่ำมากใช่ไหมคะได้ 10% เองนะคะ คือปีหนึ่งเนี่ยนะเอกชนนะพี่น้องนี่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่รายงานใน เว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานปีหนึ่ง บริษัทเอกชนเนี่ยได้รายได้จาก ทรัพยากรธรรมชาติที่เขาขุดเจาะนะโดยเฉพาะปิโตรเลียมเนี่ย ปีละ 400,000 ถึง 500,000 ล้านบาท นะ รัฐบาลได้ปีละประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาทก็คือประมาณ 10% นี่เฉพาะระบบสัมปทานที่เราที่บอกแล้วยกสวนให้เขาแล้วก็แบ่งให้เรา 10% นะคะอันนี้ยังไม่รวมภาษีต่างๆและก็รายได้อื่นๆก็รวมๆแล้วประมาณรัฐได้ประมาณ 30% แต่ที่สำคัญพี่น้องนะคะที่รายงานเท่านั้นนะคะเราไม่สามารถไปดูได้ว่าแหล่งขุดเจาะที่เขาขุดขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเท่าไหร่กันแน่ อันนี้เฉพาะรายงานนะคะ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาทแล้วที่หายในท้องทะเลหายบนบกที่บอกว่าวิ่งเข้ามา30คันรถรายงานแค่3คันรถหรือวิ่งมา 40-50 คันรถรายงานแค่5คันรถเห็นไหมคะ งั้นบริษัทที่รับสัมปทาน ปิโตรเลียมเนี่ย ร่ำรวยกันเป็นแถวๆท่านลองไปเปิดดูนะคะมีเยอะแยะหลายบริษัทนะคะที่ในเมืองไทยก็มีต่างประเทศก็มีนะคะอันนี้เป็นสภาพปัญหาที่ทำไม เราถึงมาต่อสู้เรื่องพลังงานท่านทราบไหมว่าผู้บริหารกระทรวงพลังงานมันรวยเอารวยเอาแต่เรียนไปดูรายงานสถิตินะ คนไทยเรานะคะ เป็นหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพี่น้องไปดูได้เลยปี54 55 56เนี่ยค่ะจากแสนกว่าละแสนกว่าบาทต่อครัวเรือนนะคะขึ้นมาเป็น200,000 กว่าบาทต่อครัวเรือนแล้วนะคะอันนี้เป็นรายงานที่เราดูก็คือความยากจนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็คนที่รวยมันก็รวยจริงๆนะคะจึงมาเป็นที่นาของว่าทำไมถึงเราต้องหลวงปู่ถึงได้ทำเรื่องสภาปฏิรูปพลังงานนะคะค่ะนี่เป็นโครงสร้างสภาพปัญหานะคะค่ะ
ครับก็
ท่านนายกมี
จะมาเข้าสู่ ว่าพวกเราทราบข้อมูลแล้ว โดยสรุปก็คือเขาโกหกและปกปิดพวกเรา พวกทุนสามานก็รวยเอารวยเอาแต่เงินไปอยู่กับเขาเยอะๆก็กลับมาสร้างปัญหา ไม่รู้จักพอเพียงในการที่จะเอาประโยชน์ของชาติไปเป็นของ ครอบครัว พวกเรา ไม่ต้องดูสถิติไกลก็ได้ ถามว่า300 บาทนะพอจะกินข้าวแกงได้3 มื้อมื้อละ2 จานหรือไม่ นะครับ2 จานวันนี้ก็80 3 มื้อก็240เช่าบ้านอีก60-80หมดแล้วครับ เพราะนั้นจะมีลูกก็ไม่มีตังค์จะเลี้ยงลูกหนี้คนส่วนใหญ่ของแผ่นดิน ก็จะเป็นหนี้เป็นสินกันทุกครัวเรือนนะครับ ที่เราพูดไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็สรุปได้ว่า เขาโกหกเรา เรื่องจำนวนนะครับถ้าจำนวนเรามีขุดเจาะในประเทศ พวกเรา เลิกจนแน่นอน สมบัติพวกนี้จะมาเป็นของพวกเราทุกคน พวกเราต่อสู้เพื่อต้องการให้สมบัติอันนี้ มาเป็นของพวกเราคนแก่ อายุ60แล้วดูแลลูกหลาน อย่างน้อยที่สุดมีเบี้ยผู้สูงอายุไม่ใช่ 500-600 บาท เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ 5-6 พัน แล้วก็ไปเรื่อยๆมาคำนวณดูแล้วเงิน คนผู้สูงอายุก็สัก10 ล้านคน มือซ้ายที่เขาคุมกระทรวงพลังงานเราไปเนี่ยนะครับ ผลประโยชน์ถ้าเรามีของเราเองเกิน 50% เนี่ย จาก5 ล้านล้าน เราจะเหลือไม่ต่ำกว่า2 ล้านล้านนะครับพอที่จะเรียนฟรีรักษาฟรีนะครับเราก็จะต้องมาดูว่า แก้ สู้ กับการโกหกของเขาอย่างไร วันนี้ขุนพลของพวกเรา หม่อมหลวงกรอิทธิบูลสวรสนาก็อยู่ในเครือข่ายที่เราเคยร่วมต่อสู้กันมา แต่กำลังที่เราไปปิดปตท.มี 5,000 คนไม่พอ ถ้าเรามี 50,000 คนก็จะสำเร็จ วันนี้เราก็เลยมาเป็น กองทัพ ที่คอยตัดเสบียง ส่วนกปปส.นั้นเขาไล่ระบบทักษิณเลย ก็เป็นหน้าที่เขาแต่เราจะตัดเสบียงนะครับถ้าเราตัดเสบียงเขาได้ กำลังเขาจะอ่อน เราตัดขาดเลยต่อไปไม่มีสัญญาแล้วที่จะเอาส่วนไปยกให้เขา เราจะมาเป็นแบ่งปันผลผิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้มาสู่พวกเราจะ พ้นทุกข์ครับ เรื่องโกง อันนี้สำคัญมากนะครับ โกงเกือบทุกระดับ ระดับแรกก็โกงเลือกตั้ง เข้าไปยึดอำนาจก็ทุกเรื่องโกงหมด แล้วโกงยิ่งใหญ่ คือพลังงานนะครับยิ่งใหญ่มากผลกระทบจากการที่เขาดูดน้ำมันนี่สิ่งแวดล้อมทางทะเลสิ่งแวดล้อมบนบก คนที่อยู่ในพื้นที่ไม่ได้รับ ผู้ได้รับสัญญาสัมปทานไปเอาไปหมดนะครับ ที่หมอพูดก็โดยสรุปว่าเอาแค่ว่าโกงกองทุนก็เป็น10 บาทแล้ว บวกกับภาษีสัมปทานบวกกับภาษีสัมปทานมิตร แล้วก็ยังจะมารีดภาษีอีกนะครับเอาค่าภาคหลวง แล้วก็ยังมารีดภาษี ถ้าน้ำมันเรามีจริง5 บาท 10 บาทพี่น้องคิดดูสิครับ เราขาย30นี่เราก็เหลือตั้ง20 บาทเราขาย40เราก็เหลือ30เพราะฉะนั้นไอ้ที่2 ล้านล้านเนี่ยต้องมากกว่าที่คิดแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องแก้หนึ่ง เขาโกหกเราต้องเอาความจริงมาเปิดเผย แต่ว่าแหมน่าเสียดายเพราะว่าสื่อที่ถูก ปิดปากไปกว่าครึ่ง เหลือสัก 5% 10% ก็เสียงไม่ดังพอ เพราะว่างบประมาณปิดปากสื่อหลายพันล้านนะครับ เรื่องกองทุนที่โกง เดี๋ยวผมบอกให้หมอพูดต่อกันแล้วกันเชิญครับ
ทางแก้เดี๋ยวเอาไปเรื่อยๆนะคะขอโทษทีก็คือเมื่อกี้สภาพปัญหาเรื่องราคาเรื่อง อันนั้นแล้วนะคะเรื่องการผูกขาดนะคะการผูกขาดโดยปตท.ท่านก็ทราบดีนะคะเรื่องปตท.นี่กิน ตลาดของเมืองไทยเกือบทั้งหมดนะคะแล้วก็เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเรื่องความโปร่งใสนะคะการมีส่วนร่วมของประชาชนคือ เราไม่สามารถมีส่วนร่วมในการกำหนด ราคานะคะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบแหล่งขุดเจาะได้นะคะเมื่อเรามีสภาพปัญหาเราก็มีการจัดทำแผนพลังงานขึ้นนะคะซึ่งการจัดทำแผนพลังงานนี้ก็จะ มีแบ่งเป็น3ส่วนอย่างที่อาจารย์ เฉลิมเกียรติเมื่อกี้ได้พูดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ การ กำหนดวิสัยทัศน์ของแผนนี้นะคะพี่น้องก็ขอลงรายละเอียดนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ลึกมากก็คือยึดหลักความเป็นธรรม นะคะท่านก็ทราบว่าเป็นธรรมแปลว่าอะไรนะคะโปร่งใส ท่านสามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบปริมาณขุดเจาะในพื้นที่ของท่านคือปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ขุดเจาะได้นะประชาชนห้ามเข้าแต่ต่อไปในแผนเนี่ยเราจะเขียนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบนอกจากตรวจสอบแล้วจะต้องมีส่วนร่วมในการได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของแผ่นดินซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นกรรมสิทธิ์ของประชาชนทุกคนนะคะแล้วก็อันที่3ก็คือมีประสิทธิภาพคือใช้ ให้มีประโยชน์กับประชาชนและก็สร้างความมั่นคงให้กับประชาชนอันนี้คือวิสัยทัศน์ของเรานะคะ นี้คณะผู้บริหารเชิญอาจารย์หม่อมกร
ครับสวัสดีครับ
ตบมือให้หม่อมกรกสิวัฒน์หน่อยัค่ะ
ให้เจอนะคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่แหละครับกอง
รถติดมาก
ทันเวลา
ขุนพลข้อมูลของพวกเราแล้วครับ
พระเอกตัวจริงค่ะมาแล้วค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวขอเก้าอี้ให้หม่อมกรอันหนึ่งได้ไหมคะ
ต่อสู้กับ ต่อสู้ตัวเลขกับกระทรวงพลังงานอย่างไม่ท้อถอยจนถูกฟ้องกันแล้วครับ
ท่าน ค่ะ ค่ะทีนี้ ระหว่างรอนะคะเรียนขอพูดนิดหนึ่งนะคะเรื่องของ สภาการจัดการพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนของราชอาณาจักรไทยนะคะคณะผู้บริหารทุกท่านนะจะต้องผ่านมาตรฐานสภาศีลธรรมทุกคนค่ะนะคะอันนี้ ท่านก็คงทราบว่าหลวงปู่ท่านทำสภาสามสภาคือสภาคุณธรรมสภาศีลธรรมนะสภาชาวนาแล้วก็สภาปฏิรูปพลังงานไทยนะคะอันนี้แผนแม่บทของเราเนี่ยนะคะเราก็จะแบ่ง เป็น คณะกรรมการสภาอยู่9คณะนะคะ แล้วก็ มีแบ่งอะไรบ้างพูดคร่าวๆนะคะก็คือเรื่องของการแก้กฎหมายการจัดสรรผลประโยชน์นะคะการตรวจสอบนะคะแล้วก็การกำหนดราคานะคะการผลักดันให้พลังงาน เรื่องพลังงานหมุนเวียนนะคะให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการพึ่งพาตนเองเหมือน ในหลวงท่านพระราชดำรินะคะแล้วก็เรื่อง มวลชนสัมพันธ์คือต้องมีเครือข่ายทุกจังหวัดนะคะในเรื่องของพลังงานรวมถึงภารกิจอื่นๆเช่นการยึดคืนท่อแก๊สที่เป็นของประชาชนนะคะการยึดโรงกลั่นที่เคยเป็นของรัฐที่ปตท.แปรรูปไปนะคะภารกิจเนี้ยท่านฟังแล้วเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งเราคิดว่า คือมันไม่ได้ง่ายๆนะพี่น้องแต่เราก็พยายามวาดฝันนะคะให้ทำให้สำเร็จนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เป้าหมายของพวกเราที่เคลื่อนไหวกันมารวมถึงคิดว่าหลวงปู่ก็น่าจะดำเนินการเหล่านี้ด้วยนะคะโดยคิดว่า พี่น้องทุกคนก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะรวมถึงคณะกรรมการนะคะทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆนะคะอันนี้เป็นสิ่ง